สวัสดีพี่น้องป้องปายผู้ติดตามทางเพจเฟซบุ๊กเสียงอึ่งเที่ยวเลยแชนแนล มื้อนี้มางานดองอีกแล้วพุ้นนะ โอ้ย ข้อยออนซอนงานดองงานแต่งเพิ่นเนาะ แต่แม่นเฮ็ดดีให้ ป๊าด งานนี้มีกระจกให้ส่องพร้อม ก่อนเข้างานคุณหล่อไหมครับ ป๊าด <laughs> ออนซอนเจ้าของพี่น้อง เจ้าบ่าวพุ้นนะ เจ้าบ่าว ฝั่งนี้เจ้าสาวครับ เจ้าสาว สวยงามพระราม 8 ป๊าด เพิ่นคือตกแต่งดีแท้วะ สมัยซุมื้อนี้เขาเจ้าเฮ็ดงามเนาะ ปานเมืองฟ้าเมืองสวรรค์ อยู่ศาลาประชาคมอำเภอเมืองเลย วะ พิธีกรผู้หนึ่งขึ้นอืดมาแล้ว พออึงลึงอึงลึงอยู่วะ <laughs> มาเบิ่งมุมพี้ มาเบิ่งมุมพี้ ไป มางามแท้วะ เจ้าสาวใบเฟิร์น เจ้าบ่าวนภัส แม่นบ่เนี่ย โอ้ ใส่ชื่อภาษาฝรั่ง ค่อยอ่านถืกบ่เนาะ ทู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  มาเบิ่งรูปเจ้าบ่าวเจ้าสาวคักๆ บัดนี้พี่น้อง พุ้นนะ เขาเจ้าถ่ายพรีเวดดิ้งนะ เป็นตาเบิ่งเนาะ ปานดาราเนาะ สมัยซุมื้อนี้เฮ็ดพรีเวดดิ้งนะ พุ้นนะ แต่ละมุม แต่ละมุม มีมุมให้ถ่ายรูปพี่น้อง พุ้นนะ สวยงามมากพี่น้อง เจ้าบ่าวเจ้าสาว อันนี้เจ้าบ่าวบ่ครับนี่ โอ้ บ่แม่นเนาะ ตากล้องเนาะ ตาช่างภาพเนาะ <laughs> ก็ใส่สูทก็ว่าแม่นเจ้าบ่าวเนาะเฮ้ย <laughs> ไปเบิ่งหน้าเวทีต่อ หน้าเวทีต่อ โต๊ะจีนพี่น้อง โต๊ะจีน ส.ทวีพันธ์ แสดงว่าเป็นเจ้าหน้าที่ ส.ทวีพันธ์ติ หรือเป็นผู้ใด เขาบ่ทันได้รายละเอียดเทื่อพี่น้อง เนี่ย โต๊ะจีนนะ พุ้นนะ พุ้นนะ สิไปเบิ่งเวทีบัดนั้น เบิ่งเพิ่นจัดเวทีเด้อบัดเนี่ย สมัยซุมื้อเนี่ยออนซอนให้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นแต่งดีให้พุ้นนะ แต่ละอันละอย่างเนาะ ขึ้นไปเบิ่งเทิงฮ้านก่อน สวยงามพระราม 8 พี่น้องเอ๋ย โธ่ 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 หรูหราหมาเห่า ให้มันเฮ็ดดีให้ อันนี้เทิงฮ้านเทิงเวทีนี่นะ พุ้นนะ บายศรีสู่ขวัญนะ เขาก็เจ้าก็ขึ้นเบิดหั่นนะ พุ้นนะ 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 โอ้ย ถั่ว อันนี้เป็นถั่ว เป็นงา เป็นข้าวสาร ข้าวตอก พี่น้อง โหยใส่ซั่นตั๊วเนาะ โหยใส่เงินใส่คำ พุ้นนะ เก้าอี้ให้นั่งแปดตัว ผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาว พุ้นนะ สวยงามเก่ง สวยงามเก่ง สุดยอดพี่น้องเอ๋ย จักหน่อยเด้อ จักหน่อยสิถ่ายพิธีการให้เบิ่ง นี่ละ เอามาเบิ่งน้อยๆ เข็มๆ พี่น้อง พุ้นนะ มันลอยท้ายข้อยอะ นิสัยบ่ดีให้ มาฮอดกะหายแล้วเด้สุมข้อยนะ มาแต่เช้าตื่นมืนตาเบิ่งเปียง เป็นหลักฐานว่ามาแต่เช้าก่อนหมู่ ไม่มีสักคนเลย <laughs> บ่มีแมวจักโต มีหมูอยู่ตัวหนึ่งนี่นะ <laughs> สักครู่นะครับ จะได้เริ่มพิธีการแล้ว แต่พิธีกรปวดก่อนหมู่ มาก่อนหมู่ก่อนซุม